สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดครูบาวัดป่าค่ะ มื้อนี้จะพามาหาพระครูบาเนาะค่ะ พระครูบากลับมาจากอุดรแล้วเนาะค่ะ มาฟังนำกันพระครูบาฝันดีบ่เนาะค่ะ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
อืม
กราบนมัสการครับ
เออ
กราบ
ครูบาครับ
สาธุ เอา
นมัสการเจ้าค่ะ
อ่าท่านผู้ชม อันนี้ถวายปัจจัยนะพี่น้องเนาะ สาธุนะครับผม
เออ ดี
หนึ่งกกาแฟครับ
อืม กาแฟ
ครับผม
ฉันแล้วบ่นอน
สันละบนอนหรือว่าว่า
ฉันแล้วก็นั่ง
นะครับผม ไปจักมือครับไปอุดร
หือ สามคืนเดะ
สามขึ้น
แม่น
ไปวัดที่เคยไป ที่เคยไปรอบนั้นบ่ครับครูบา
แม่นแม่น ไปนอนหม้องเก่าหั้นล่ะ
อืม ครับ
ไป
ภูมิดีที่ครับท่านผู้ชม
แม่น นอนอยู่หม้องเก่าล่ะ
ครับ
กาง กางเต็นท์
กางเต็นท์มาครับผม
แม่น กางเต็นท์อยู่กุฏิ เพราะว่ามื้อนี้มันไปเข้าป่าไปยามฝน
ครับ ครับ
งูเงี้ยวเขี้ยวขอมันหลาย
ครับไปครูบาไปกับใครครับผม
ก็เลย ไปกับปู่ป่าช้า
ไปกับปูยุปาชานะครับท่านผู้ชมเด้อไปอุดรไปตั้งไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ
ไปวันที่หก
ไปตั้งแต่วันที่หก
คืนวันที่หกนั่น ไปก็ไปนอนค้างอยู่วัดปู่ป่าช้า
ครับ
ตีสี่ก็ วันที่เจ็ดก็ไป ไปอุดร
ไปอุดร
นอนคืนวันที่เจ็ด ที่แปด ที่เก้า
ครับ
ที่สิบก็เดินทาง
ครับ
แม่นตั่ว
กลับมาหอดเมื่อวานวันที่สิบ
แม่นแม่น
ครับ
กลับมาฮอดวันที่สิบ
จังไดครับไปนอนไปนอนที่พุ่นจังไดครับผม
ฮ้วย แต่บ่แม่นผู้เก่าหรือผู้ใหม่ล่ะ
ครับ
เป็นพระ โอ้ รูปงามเดะ รูป รูป รูปงามแต่บ่แม่นองค์เก่าเดะ องค์ที่ว่าถามพรรษา
ครับ
อันที่ตอน ตอนนั้นองค์นั้นน่ะเพิ่นว่าถามพรรษา โต โตเท่าใด
ครับ
ผมสิบ สิบแปดครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิบเก้าเนาะ
ครับ
สิบเจ็ดตอนนั้น เพิ่นว่าพรรษาเพิ่นสิบเก้า มันก็ออกเก้าหนึ่ง แม่นอยู่บ่
งวดอันเก้าศูนย์นี่ครับ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งมาครับผม
เลขบนนั่น งวดนั้นครูบาก็เข้าสองตัวเด้ งวดนั้นน่ะ
อืม
งวดนั้นมันได้ปล่อยไปเจ็ดเก้า
ครับ
มันออกศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เลขล่างออกเก้าหนึ่ง
อ๋อครับท่านผู้ชม
ไปได้อยู่พี่ ปล่อยต่องวดน่ะเจ็ดเก้าตัวเดียว
ครับ
แล้วก็ไปพุ่นก็ไปได้ว่าสิบเก้า
สิบเก้า
นะ มันก็เป็นหนึ่งเก้า
อืม
เป็นเก้าหนึ่ง ถึก
ไอ้เก้าศูนย์มารอบหลังนะครับเนาะ
อ่า ถึกบนถึกล่าง
เก้าศูนย์นี่มารอบหลังท่านผู้ชม
รอบนี้ อัน อายุถามอายุเด้บ่ถามพรรษา
ครับ
อายุเท่าใดแล้วว่าซั่น อายุเท่าใดแล้ว อั่น ครูบาว่าซั่น อายุยี่ เอ่อ สี่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดสิเข้าแล้วผมว่าซั่น
ครับ
อั่น เรา เราเก้าสิบแล้วเดะเราว่าซั้น
ครับ
อืม
อืม
<laughs> บ่ บ่ถามพรรษา เพิ่นว่าถามอายุ
ครับ
ครูบาอายุเท่าใดแล้ว อายุสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดนี่ล่ะผม สี่สิบแปดสิเข้านี่ล่ะ
ครับ ฝันบ่ครับหรือจังได
มันก็ฝันเลยเนาะ คุยกัน
ครับผม
นั่งคุยกันนี่แหละ
ครับ
ผู้เฒ่าหาบ่แม่นผู้เก่าเดะ
เป็นผู้เฒ่า
แม่น พระเดะ
อืม
เป็นพระ งามงาม
ครับ
ขาว
พระผู้เฒ่า
แม่น เพิ่นมา เพิ่นมานั่งคุยกันคือเราคุยกันนี่ล่ะ
ที่อ่าอยู่วัดที่ครูบาไป ไปนอนอยู่นั่นบ่ครับที่นอนอยู่อุดร
แม่นแม่น แม่นแม่นหม้องเก่า
ครับผม อืม
เพิ่นว่าเพิ่นนั่นอายุเก้าสิบปีแล้วเพิ่นว่า
ครับ
เราน่ะเก้าสิบปีแล้ว
ครับ
เพิ่นถามครูบาก่อนว่าอายุเท่าใดแล้ว
ครับ
ว่าสี่สิบ สี่สิบเจ็ดย่างสี่สิบแปดนะครับ
อ่าในความฝันเพิ่นมาถามครูบาอายุเท่าไหร่แล้ว
แม่น
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยตอบเอง
ครับ
เรานี่เก้าสิบปีเดะเรา เลาว่า
อืม
อื ม
<laughs> เออ ก็สิตัวนี้ตั่ว
ครับ
อือ บ่ยาก
อืม
บัดนี้มื้อคืนนี่ มื้อคืนนี่เนาะ นอนอยู่วัดนี่ล่ะ
ครับผม
ฝันว่าเขาโซเหล่กัน โอ๊ย คือบ่ บ่มักแท้บุนี่
ครับ
ว่าเลขบนออกหนึ่งสี่ หนึ่งสองสี่ว่าซั้น
ครับ
โอ้ นึกใน ในความฝัน โอ๊ย เลขอิหยังมันบ่มีผู้ถูกแหล้ว เลขมันคือออกจั่งซี้ครูบาว่า
ครับผม
แต่ก็ต้องลงนะห่ามันแม่น
ครับ
เลขบ่หลายดอก
ค่ะ
เอาส่ำนั้นล่ะ ลงเก้าศูนย์กับหนึ่งสองสี่แหละ ห่ามันแม่น
ครับ
เนาะ
ค่ะ
ปูอยู่ปราสาทเพิ่นบ่บ่ฝันบ่ครับหรือว่าเพิ่นมาจังไดบ่
โอ๊ยเน้นเลยแหละเลาฝันว่าผู้เฒ่าเอาไข่ไก่ใส่บาตรให้เนาะ
ครับผม ครับ
แล้วฝาก
ไปพุ่นเพิ่นบ่ฝันหยังบ่ครับผม
เพิ่นฝันอยู่วัดเพิ่นพู้น
อืมเพิ่นฝันว่าจังไดครับผม
เพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าเอาไข่ไก่มาให้ห้าหน่วย
ครับ อ๋อที่
เอ้า ก็เกี่ยวตั้งแต่ไข่เนาะ
ค่ะ
อืม
งวดก่อนก็ อั่น
ครับ
อั่น คนเอาเหาะลงมาเอาไข่มาให้สองหน่วยเนาะ
ครับผม
ว่ามันเป็นไข่หงส์ แล้วก็ แล้วก็เอา ผู้ชายเอาไก่ตายมาให้เดะ
ครับ
ตัวหนึ่ง มันบ่เป็นตัว เลา เลาบ่ได้เป็นตัวจักเทื่อเดะ ก็แปลเอาตามเลาหั้นล่ะเนาะ
ครับ ของครูบาจะให้ลงตัวใดครับผม
ลงไปหนึ่งสองสี่หั้นแหล้ว เขาว่ากันจั่งซั้นเดะ
ครับ หนึ่งสองสี่
ในใจครูบาบ่มักจักเม็ดแหล้ว
ครับ
เลขขี้ร้ายบ่มัก อยู่ใน บ่อยู่ในสมองจักหน่อย
ครับ
เนาะ ห่ามันแม่น
ค่ะ แล้วครูบามักตัวใดเจ้าค่ะ
เก้าศูนย์
อ๋อ
ครับผม
อายุเพิ่นนั่นแหล้ว
ค่ะ
อืม
ครับเพิ่นว่าเก้าศูนย์
แม่น
สองสี่นี่ตัดบอลหรือจังไดครับผม
บ่ต้องตัดดอก นั่นล่ะ เอาส่ำนั้นล่ะ
นะครับ
เฮ็ด เฮ็ดเอาโลด
เน้น เน้นตัวใดครับ
ฮ้วย เน้นหกศูนย์กับเก้าศูนย์วงกลมโลด
ครับผม
มาไปบ่พบ่น่าสิพลาดนะ
เอานะครับท่านผู้ชม
เพิ่นว่าคักปานนั้น
นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ฝันเมื่อคืนนี้นี่
ครับ
เขาโซเลกันอยู่เลาะกุดนี่ดอกบ่เลขบนออกแล้วว่าซั่นโอ้ยบ่จะ
ครับ
ในใจบ่มักจักเม็ดล่ะ
ครับ
เนาะมันมาอยู่ในสเต็ปเลยเราก็ต้องลงล่ะเพราะมันฝัน
ครับผม
เนี่ยเป็นโตนี่ก็เป็นโตเด้อันนี้เราแปลเอาซื่อนี่
ครับ
แปลมียิ่ง ดึกไอ้กิ่งก้อนลูกนิมิต
ครับ
ไร
อืมก้อนหินบ่ครับ
ก้อนหินนั่นล่ะ หินงูบาก็ตีเป็น
อืม
ก็บ่ตีเป็นห้าเป็นหกก็แม่น ห้าหกศูนย์ก็ได้มียิ่งครูบาเลยตีว่ามียิ่งสี่คน
ครับ
หินก็กลมๆเนาะ หินก็เป็นห้าห้า
ครับผม
ก็ได้หกก็ได้เลยคิดมักตัวนี้
ครับ อันนี้ที่ไปฝันนะครับ หลักการที่เพิ่นถามอายุครูบานี่บ่ลงแมันบ่ครับ
แม่น บ่บ่ไปลงบ่บ่มัก
ครับ ครูบาฝันอยู่อุดรนะพี่น้องเด้อนะครับ ที่ไปนอนที่วัดที่เคยไปนอนนะครับ ไปรอบนั้นก็ถูกสิบเก้า
มันออกเก้าหนึ่ง
ออกเก้าหนึ่ง
แม่นก็กลับเป็นเอาศูนย์เก้าก็กลับเอา
ครับ รอบนี้ไปเป็นปูเฒ่า
พระ
นะครับ
พระผู้เฒ่า
พระผู้เฒ่าปูเฒ่านะครับผมพระผู้เฒ่านะครับ ปูเฒ่า นะครับมาถามอายุครูบานะครับครูบาว่าอายุสี่เจ็ดสี่สิบแปด นะครับ แล้วกับ อ่าปูเฒ่าเพิ่นเรียกว่าเพิ่นอายุเก้าเก้าสิบ
แม่น
ครับ
เพิ่นเว้าส่ำนี้ล่ะ
อืมเอา ท่านผู้ชมนะครับผม
เว้าแล้วคุยกันแล้วเพิ่นก็ย่างเข้าป่าสเต็ปเก่าเลยเดะแต่หากบ่แม่นคนเก่า
อืมค่ะ
อันนี้ของปูอยู่ป่าช้ากับตรงกันกับปูอยู่ป่าช้านะครับเก้าศูนย์ ปูอยู่ป่าช้าเพิ่นฝันย้ำมายังครับ
เพิ่นฝันว่าผู้เฒ่า เอาไข่ต้มใส่บาตรให้ห้าหน่วย
ครับ หาเก้าศูนย์
อืม
ตรงกันเก้าศูนย์ <coughs> นะครับ
เพิ่นบ่ได้เป็นโตดอก
ครับ
ก็คุยกันเรื่องฝันเรื่องหั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เพิ่นก็เว้าปู่ฝันดีบ่ปู่ฝันผู้เฒ่าไปบิณฑบาต
ครับ
เขาอั่นผู้เฒ่าใส่ไข่ต้มแหม
ครับ
เขาใส่มัดเป็นถุงก็ต้มแล้วน่ะ
ค่ะ
ห้าหน่วย
อืมใส่บาตร
มันก็บ่ต้องไปพิพิถีพิถันหยังแล้วก็อยู่นำมื้อนี้แหละแม่นบ่เนาะมันก็อยู่นำมื้อนี้ล่ะ
ครับ ตรงกันที่เก้าศูนย์ด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับ อันนี้ปูอยู่ปราสาทเพิ่นฝันยำบา อ่า
อั่นเพิ่นไปบิณฑบาต
ครับ
ไปบิณฑบาตแล้วอั่น มีอั่นผู้เฒ่านิมนต์เพิ่นแล้วก็ ใส่ไข่ต้ม
ใส่ไข่ต้ม
แม่นใส่ถุงมัด
ครับ
ห้าหน่วย
หาหน่วยหาฟองพี่น้องครับ
อืมแม่น
อันนี้เพิ่นฝันยำ นะครับ อันนี้เพิ่นฝันที่แรกฝันมาเลยครับครูบา
อันนี้ฝันว่าผู้ชาย
ครับ
ผู้ชายเอาไก่มาให้ตัวหนึ่ง
เอาไก่มาให้
เอาไก่เอาไก่มาให้เพิ่นแล้วบัดนี้เอามาอุ้มมาให้ยังบ่ตายเดะเอามาเอามายัดใส่มือเพิ่นพอตายบัดตายคามือเพิ่นน่ะ
ครับ ครับผม อืม ไก่ตัวหนึ่ง
เออก็เลยไก่ตัวหนึ่งไก่ก็เก้าตายก็ศูนย์ตัวหนึ่งก็ตัวหนึ่งนี่
ครับ ครับหนึ่งเก้าศูนย์กับหาเก้าศูนย์
เออ แล้วบัดนี้เราเราก็มาแปลกับบ่าวเฒ่าว่าบ่าวเฒ่าว่ามันห้าผู้ชายก็เป็นห้าเดะ
ครับ
แล้วก็มาล็อกกับไก่ห้าไข่ห้าหน่วยพอดีเนาะ
ครับผม
นั่นเด้เราบ่ต้องไปไปเพิ่มเลขขีดให้เลาแหน่นี่
ครับ
แม่นก็คืออยู่เดะ
ขีดเน้นให้กันมาครับผม
แม่น
อืม
ครูบามักดอกหวา เรา
เอานะครับห้าเก้าศูนย์ตรงกันที่เก้าศูนย์นะพี่น้องเด้อนะครับครูบาไปนอนอยู่ดอนนะครับผมปูเฒ่านะครับ มาถามอายุ อันนี้ฝันดึกๆเลยป่ะครับเป็นจังไงฝันขึ้นแรกที่ไปนอนหรือขึ้นขึ้นไหน
คืนคืนสุด คืนสุดท้าย
ขึ้นก่อนจะมา
แม่น
ครับ ปูเฒ่ามาถามอายุเท่าไหร่นะครับครูบาอายุสี่สิบเจ็ดอย่างสี่สิบแปดแต่ว่าบ่เขียนให้
บ่ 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 บ่งามดอกบ่ออกดอก
ครับ แต่ครูบามามักเลขไอ้ที่กลับมานอนฝันอยู่เมื่อคืนนี่มาครับผม
บ่มัก บ่มัก
ไอ้ไอ้หนึ่งสองสี่นี่ฝัน
เออบ่มักเดะ แต่หากมันเฮ็ดจั่งใดล่ะ มันฝัน เขาฝันว่าเลขบนน่ะมันออก เขาโสเหล่กันอยู่ข้างกุฏินี่ล่ะ กุฏิครูบานี่ล่ะ ว่าเลข เลขบนน่ะมันออกแล้ว บัดนี้ว่าสิฟังเลขล่างนั่นล่ะ ตื่นก่อน
เอาเมื่อคืนนี่มาครับผม
ตีสี่ แม่น
นะเอานะครับฝันอยู่พุ่นนะครับพระผู้เฒ่าบอกเก้าศูนย์นะครับเพิ่นว่าอายุเพิ่นเก้าศูนย์
ห่ามันแม่นห่ามัน ปี ปี ปีกายนี่ ปีกายนี่ไปนั่นถามเรื่องพรรษาครูบาพรรษาเท่าใดแล้ว
ครับ ครับผม
ผมพรรษาสิบ สิบ สิบแปดครับ
ครับ
เราสิบเก้าเด้อ เราน่ะสิบเก้า
เอานะครับท่านท่านผู้ชม ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ได้อพี่น้องเด้อนะครับผมเพื่อได้โชคนะครับ
งวดนี้เพิ่นถามอายุ
ทำอายุ
ม งวดก่อนน่ะถามพรรษา
ครับผม อืม
บ่แน่เดะเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เป็นพระคือบ่แม่นผู้เก่าดอก แต่หากทรงกับพะย่างเข้าป่าคือเก่าเด้อบัดหันหลังได้เว้า เว้าจบแล้วก็ย่างเข้าป่า
ครับ
อืมค่ะ
พอกๆ เหี่ยเหี่ยบับ
เอานะครับก็ตรงกับปู่อยู่ป่าช้า เก้าสิบ นะครับหาผู้ใดมักอ่าชุดแรกที่ครู่บาให้ สี่หกศูนย์นะพี่น้องเด้อหกสิบนะครับไปฝันอยู่อุดอนนะครับอ่าปู่เฒ่านะครับมาถามอายุนะครับอายุครู่บา สี่สิบเจ็ด อย่าง สี่สิบแปด แล้วเพิ่นเรียกว่าอ่ะเพิ่นน่ะ เก้าสิบ
แม่น
เพิ่นว่าอายุเก้าสิบ
ส่ำนี้ล่ะ แม่น
นะครับเอากราบขอบคุณขอบคุณครู่บานะครับผม
เออเอาห่ามัน ห่ามันแม่น
ครับพอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ
สาธุค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ